สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมา เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดกันมื้อนี้มีมื้อนี้มีสมุนค่ะพี่น้อง <laughs> อ้าวสวัสดีเอฟฟี่หน่อยแล้ว
ดีค่ะ
<laughs> ไปค่ะไปเดี๋ยวไปกันไปเบิ้งกันมีบ่มื้อนี้ ตามมาเลยค่ะ ผมย่างขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง
สะพานแคลิฟอร์เนียงูเยอะมากเลย
พากันขึ้น
งูหางกระดูก
ย่างขึ้นเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวพ่อเราเสียเบิ้งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่พี่น้องเบิ้ง
เขาเอิ้นว่าเอ่อ
เห็ดหยังบูเนี่ย เบิ้งนะพี่น้องเบิ้ง
ดอกนุ่มมัน
นี่นี่ เห็ดหยังบูนี่พี่น้องเบิ้ง
สายเบื่อ ถ้าถ้ามันเป็นสีอ่าสีสีสีเทาเทาออกเทาแน่น่ะก็เอิ้นเห็ดขี้ไก่เดือน
อ๋อ
เป็นแบบนั้นล่ะ
เห็ดตายเบื่อพี่พี่น้องกินบ่ได้ ไปไปมองไม้เฮาอะไปเบิ้งมองไม้เนาะ เห็ดดินค่ะพี่น้องเห็ดดินเบิ้ง
Dog or bear?
โอ้ยเห็ดดินค่ะพี่น้องเบิ้งตัดไหม
Bear, what does it sound like?
ตัดไหม
Oh, it's kind of a dog, but it's kind of like but little bit
เอาใส่เบิ้งก่อนนะได้ยังได้เห็ดยัง
จ้ะ งามเบิ่งเนี่ยนะ
โอ้ยเห็ดเผิ่งว่าซั่นค่ะพี่น้อง
เห็ดเผิงจ้าเห็ดนี่แหละเขาเอิ้นเห็ดเผิงข้ามบ้านเฮา
โอ้ย เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งนี่นี่นี่พี่น้อง
นั่นน่ะโอ้ยเบิ่งหลากมัน
เต็มเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยค่ะ
เป็นป่าอยู่ค่ะพี่น้องปุ่น
โอ้ยอีหล่าสาวน้องบัวคืออ่อนซ่อนแท้เนาะ
อ่าพากไปพากไปพี่ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้ยอ่อนซ่อนจ้าอ่อนซ่อน
อืมเพิ่นได้เก็บเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
อ่าฮะ อือฮึ
ป้าดปะโทปะทึง
โอ้ยเก็บเห็ดค่ะพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ด เป็นป่าอยู่ค่ะพี่น้องปุ่นปุ่นปุ่น
ป้าดโอ้ยอีแม่เอ้ยจะอ่อนซ่อนน้ำข่อยว่าจะไม่อยู่น้ำข่อยจะบัวตายเด้อเฮ็ดน่ะ
เก็บ เก็บเพิ่นเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นพากันเก็บเห็ดเพิ่นพ้อเห็ดแล้ว เพิ่นดีใจคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นพ้อเห็ดเผิ่งค่ะพี่น้อง นี่ ปุ่นนะพี่น้องเห็ดเผิ่งแต่ว่าอันดอกนั่นมันเฒ่าแล้ว เพิ่นบ่เก็บ นี่ดอกนี้ก็เฒ่า
พอมาเจอ
อืม
พอมาเจอเห็ดขาหมดแรงปีนขึ้นก็ไม่ไหว
นี่ก็นี่ก็เห็ดนี่ก็ เฒ่าแล้วค่ะพี่น้องเห็ดเผิ่งค่ะพี่น้อง
ใช่ถ้ามา ถ้าฝนไม่เยอะนี่
มื้อนี้ได้เต็มตาค่ะพี่น้อง ทั้งเห็ดปวก ทั้งเห็ดดินเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้เต็มอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดลิ้นจือค่ะพี่น้อง
อันนั้นก็แม่น่ะสองอันนี้ใหญ่ญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ยบางเห็ดเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง
เออมันกระจัดกระจายกันอยู่นี่ดอกน้อยขึ้นมากับมีไหมพี่
นี่ดอกพร้อมขึ้นนี่
จ้า
นี่พร้อมขึ้นเป็นตูมอยู่น้อง
จ้าพ่วมขึ้นจำมันจำไว้หรอกันว่า
นี่นี่นี่
มาไหมอู้เปียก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 ใต้ใบเฟิร์นเปียก
โอ้ยพุ่นนะพี่น้องพุ่นพุ่น
อ้า ปะโทปะโทปะโท
โอ้ยปลาเห็ดค่ะพี่น้อง
อ่อนซ้อน <laughs> อ่อนซ้อนเนี่ยเห็นบ่ไอ้มันต้นใต้ต้นไม้ใหญ่ล่ะมันบ่ งามจ้างามเบิ่งเนี่ยล่ะป๊าดเบิ่งเนี่ยล่ะเบิ่งขามัน
เห็ดเผิ่งค่ะพี่น้องเห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งคามจ้าเห็ดเผิ่งคามบ้านเฮา
เห็ดเผิ่งคาม นี่
อยู่อเมริกาเด้อจ้าเด้อ
เห็ดเผิ่งคามค่ะพี่น้องเพิ่นว่า เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องเป็นป่าอยู่ค่ะเห็ดเผิ่งค่ะ
แต่อ่อนซ้อน
เห็ดเผิ่งค่ะพี่น้อง
แต่มันถึกฝนเนาะ
อือ
ต้องเก็บในโฮมพี่มันจังอันนั้นอันนี้เก็บบ่ได้
พุ่นพุ่น
มันเปื่อย มันเปื่อย
พุ่น เปื่อยว่าติระเบิ่งค่ะพี่น้องระเบิ่งเป็นป่าอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นป่าอยู่ค่ะพี่น้องพูน ระเบิ่งดูล่ะ